สัตว์หมดเลย แต่ว่ามันจะสลับตำแหน่งกันอยู่แต่ว่าชื่ออะไรให้ถูกนะ หนึ่งนาทีนะครับ พร้อมแล้วไปแล้วครับผม
ยัง
คำได้เลยนะ
ม้าลาย
มาลายถูกครับ
ยุงลาย
ยุงลายถูกครับสองแล้ว
จระเข้
จระเข้ถูกครับสาม
ปลาไหลไฟฟ้า
ปลาไหลไฟฟ้าถูกครับสี่แล้ว
แมงมุม
แมงมุมถูกครับห้าแล้ว
ปลากัด
ปลากัดถูกครับหกแล้ว
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนถูกครับเจ็ดครับ
ปลาวะฉลามวาฬ
ฉลามวาฬถูกครับแปดแล้ว
มดแดง
มดแดงถูกครับเก้าวิ
หมีแพนด้า
หมีแพนด้าถูกครับสิบครับ
อะไรข้าม
ข้ามนะโอเค
เหลือมตุ๊กแก
ตุ๊กแกถูกครับสิบเอ็ดครับ
เสือเสือดำเสือดำ
เสือดาวถูกครับสิบสองครับ
ค้างคาว
ค้างคาวถูกครับสิบสามครับ
กระรอก
กระรอกถูกครับสิบสี่ครับ
กระทิง
กระทิงถูกครับสิบห้าแล้ว
ปลาทู
ปลาทูถูกครับสิบหกครับ
จิ้งจก
จิ้งจกถูกครับสิบเจ็ดครับ
คางคางคก
คางคกถูกครับสิบแปดครับ
ลิงแสม
ลิงแสมถูกครับหมดพอดีได้สิบเก้าคะแนนครับเข้าเดียว